เจริญนครครับ
คนเดียวนะครับ
คนเดียวครับ
ครับ
ครับ สวัสดีสำบายดี FC สู้ผู้สุขคน คลิปนี้ว่ามีจะขออนุญาตพาพี่ FC มา ชม รถไฟฟ้า สายสีทองนะท่านผู้ชมการถไฟฟ้าสายนี้มันจะเป็น รถไฟฟ้าสายสีทองไปเชื่อมต่อครับ ห้างไอคอนสยามนะท่านผู้ชม ตรงนู้นก็จะเป็นสะพานตากสินนะท่านผู้ชมนะ การจราจรนะคล่องตัวดีเนาะ รถบ่ค่อยติดนะท่านผู้ชม โอเคไปรับชมครับว่ามีเลยท่านผู้ชมว่ารถไฟฟ้าสายสี ทองเนี่ยไร้คนขับเนี่ยจะเป็นจังใดเนาะหน้าตาเป็นจังใดก็ไปรับชมครับบ่าวมิตรเลยท่านผู้ชม ค่าตั๋วก็อยู่ที่16 บาทเด้อท่านผู้ชม บ่แพงเนาะ ตอนนี้แม่ก็อยู่อันนี้ ขึ้นบันไดเลื่อนนะท่านผู้ชมจะไปชานชาลารถไฟฟ้าสายสีทองนะท่านผู้ชม ไปเบิ่งทิวทัศน์บรรยากาศกรุงเทพมหานครที่ความเจริญนะท่านผู้ชม โอ้แดดขนาดเลยท่านผู้ชม โอ้โหนี่ท่านผู้ชมมาจับ นี่ท่านผู้ชม ย่านนี่ก็เจริญมากๆเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นร่าง รถไฟฟ้าสายสี ทองนะท่านผู้ชมซึ่งรถไฟฟ้าไร้คนขับนะ โอ้โห ย่านนี้ก็เจริญขนาดเลยท่านผู้ชมตึกสูงรัดฟ้าเลย โอ้โหตึกนี่สูงคักแต่ท่านผู้ชมเนี่ย โอ้โห จักสันเนาะ ชื่อตึกหยังบ่มิดก็บ่รู้นะ สีสวยงามสีครีมนะท่านผู้ชม อาจจะเป็นห้องเช่านะ อาจจะเป็นคอนโดเช่านะท่านผู้ชม ท่านนี้ไม่กล้ารอรถ มาอยู่เนาะท่านผู้ชมเนาะ ไม่ได้ไปแล้วท่านผู้ชม ฮะ โอ้จะเป็นล้อยางแบบนี้นะท่านผู้ชม เป็นล้อยางเนาะ จะเป็นล้อยางแบบนี้นะท่านผู้ชม รถไฟไร้คนขับ ไปแล้ว ยางล้อยางมันก็จะเหยียบตรงนี้นะท่านผู้ชมเหยียบตรงที่ปูนนะท่านผู้ชมแล้วก็แต่บ่มิดว่าบ่รู้ว่ามันบังคับ ด้วยหยังเนาะอาจจะเป็นคอมพิวเตอร์หยังสักอย่างเนี่ยมันบ่รู้เนาะเพราะว่า มันบ่มีคนขับนะท่านผู้ชม โอ้ย่านนี้ก็เจริญขนาดนะท่านผู้ชม ตึกมีแต่สวยๆงามๆตึกสูงรัดฟ้าเลยตรงนั้นก็เป็น สะพานตากสินมหาราชนะท่านผู้ชมนะ สะพานตากสินมหาราช โอ้รถไฟมาแล้วท่านผู้ชมอ๋ออาจจะเป็นไม่มิดก็บ่ได้สังเกตมึงเนาะ ตัวนี้จะเป็น รถไฟฟ้า สาย รถไฟฟ้า BTS นะท่านผู้ชม มาแล้ว โอ้โห โอ้โหไปแล้วไปแล้วท่านผู้ชม ตึกสวยงามขนาดเลย รถไฟมาแล้วท่านผู้ชม เป็นรถไฟเพิ่นจะต่อ2โบกี้เนาะท่านผู้ชมเนาะ มาแบบนิ่มนวล <laughs> จะเข้าโค้งสไลด์โค้งตัวนี้แหละท่านผู้ชม สไลด์โค้งไงน่ารักมากเลย เขาชานชาลาแบบนิ่มนวลขนาดเลย การคมนาคมของเมืองไทยเนี่ย สะดวกสบายนะท่านผู้ชม บ่มีคนขับเลยท่านผู้ชมนะ ไปรับชมกับบ่มีเลยเนาะ ไปเลยท่านผู้ชม มาแล้วน้องน่ารักมากเลย ต้องต่อแถวแบบนี้นะท่านผู้ชมเพราะว่าเพื่อความระเบียบวินัยเนาะ ไป Let's go ไปกับบ่าวมิตรเลยท่านผู้ชม ที่ข้างหน้าได้บ่าวมิตรจะไปยืนข้างหน้าเลยเนาะ ข้างหน้าก็จะมีหม้องให้ ยืนชมแบบ อันนี้นะท่านผู้ชม ตอนนี้บ่าวมิตรก็อยู่ ด้านหน้าสุดเลยเนาะเปรียบซะว่าบ่าวมิตร ขับรถไฟเองนะท่านผู้ชม คล้ายๆแบบนั้นล่ะ วิวสวยงามมากนะท่านผู้ชม เมืองที่เจริญ โอเคท่านผู้ชมตอนนี้ก็ รถออกไปแล้วครับ
สถานีต่อไปเจริญนคร Next station เจริญนคร
ว้าว
ผู้โดยสารโปรดทราบกรุณาเดินเข้าด้านในของสถานีรถไม่ยืนกีดขวางบริเวณประตูและยืนพิงเสาและโปรดปรับเสียงราวเสาขณะเดินทางขอบคุณค่ะ Attention! Please move inside the train, free from door areas. Do not lean against fences and hold straps, handrails, or fences when while standing. Thank you.
ตอนนี้ก็จะเป็นสไลด์โค้งนะท่านผู้ชม ตรงนั้นก็จะเป็น ไอคอนสยาม ตึกที่โด่งดัง ตึกหรูที่โด่งดังที่สุดในประเทศไทยนะ สไลด์โค้งนะ สวยงามมากๆเลย โอ้โหตึกนี้ สวยงามสูงลัดฟ้าเลยท่านผู้ชม ตอนทางตรงๆก็จะวิ่งเร็วนะ ออกตรงที่สไลด์โค้งมันก็จะ วิ่งช้าๆนิดนึง เพื่อจะเข้าโค้งแบบสวยงามนะ วิวสุดยอดเลยท่านผู้ชมแบบว่าสวยงามอะไรวิว ไอคอนสยาม อันนี้บรรยากาศในรถนะท่านผู้ชม ชาวต่างชาติมันก็จะ ถ่ายรูปเซลฟี่สวยงามนะ บรรยากาศในรถ ผู้โดยสารก็ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะ ไปกันเลย let's go มันสุดเลย อันนี้เป็นตึกที่สูงที่สุดนะท่านผู้ชม แมก โนเลีย สูงที่สุดในประเทศไทย โอ้พี่น้องท่านผู้ชมเพิ่นลอยตัวเห็นบ่ เพิ่นลอยตัวเพิ่น ซุปเปอร์แมน เขาเรียกอะไรครับ ซุปเปอร์แมน ว้าวโอ้คันนี้ก็เต็มขบวนนั้นก็เต็มเลย ถึงแล้วท่านผู้ชมเจริญนครก็จะตรงนี้มันจะ เป็นชานชาลาหน้า ห้าง ไอคอนสยามนะท่านผู้ชม เป็นห้างที่โด่งดัง ใช้เวลาประมาณ5 นาทีเนาะ มันโอเคท่านผู้ชมแต่บรรยากาศถึงเจริญนครเรียบร้อยแล้วนะ
โปรดทราบขณะเข้า
ไป let's go ไปเลย
ระหว่างชั้นชานชาลากับขบวนรถขอบคุณค่ะ
FC ที่เข้ามารับชมกับ ขอบคุณ FC ทุกคนเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อท่านผู้ชมเด้อ ขอให้บ่มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะ ท่านผู้ชม ตอนนี้มันจะมีลิฟต์นะ แล้วไปทางนี้ก่อนท่านผู้ชม ICS ห้างตัวนี้เป็นห้าง ICS ก็จะเชื่อมต่อกับไอคอนสยามนะห้างไอคอนสยามนะท่านผู้ชม สีทอง อ๋อรถไฟสายสีทองขบวนสายสีทองก็จะเป็นรถก็จะเป็นสีทองนะท่านผู้ชม แล้ว ไปแล้ว บ๊ายบาย เจอกันโอกาสหน้า <laughs> น่ารักมากนะ โอเคบ่าวมิตรก็จะ ขอจบคลิป แค่เท่านี้เนาะท่านผู้ชมก็ ขอบคุณ FC ทุกคนที่เข้ามารับชมช่องบ่าวมิตรคนอินดี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องบ่าวมิตรเด้อท่านผู้ชม